จะเอาโปรเจกต์นี้เข้าไปเกี่ยวข้อง เราลองเอาซิว่าเอาปัญหาตรงไหนมาดูซิ แล้วเอา PBL ของเราเข้าไปจับซิ เกิดเราจะให้ PBL ของเราเป็นที่ยอมรับ เราเอากระบวนการ PBL ไปซิ แล้วเด็กมันจะเกิด พฤติกรรมอะไรที่เราอยากคาดหวังไหม อันนี้ก็อาจจะสอดแทรกไปได้ หรือ วันดีคืนดีตอนนี้เขากำลังบังคับให้เราสอนด้วย PBL แล้วพอเราสอนด้วย PBL เสร็จปั๊บมันมีปัญหาอย่างไร เราหาวิธีการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นโครงการวันนี้เนี่ยมันสามารถทำได้2แนวคิด แนวคิดที่1เอาตัว PBL เป็นตัวนวัตกรรม แนวคิดที่2 PBL เนี่ยเราก็สอนตามปกติของเรา แต่หลังจากสอนไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาแบบไหน นะครับ อันนี้ก็ฝากคุณครูค่อยๆคิดไปว่าจะทำยังไง แนวคิดที่2บางคนไปอบรม กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยบางทีใช้ PAOR บางคนก็พาอ บางคนก็พาอ้อ นะ แต่ก็เป็นวงจรคนนี้เป็นวงจรที่นักการศึกษาชาวออสเตรเลียเนี่ยคิดขึ้นมา คำว่าตัว P มาจากคำว่า plan ตัว A มาจากคำว่า act ตัว O มาจากคำว่า observe ตัว R มาจากคำว่า reflect and revise ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะก็คล้ายๆกับ PDCA นะอาจารย์บอกได้ จะทำวิจัยในชั้นเรียนใช้วงจร PDCA ก็ได้ เอ๊ะอาจารย์มันเหมือนกับอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าเลยบอกได้ ขอให้ทำเหอะ นะ โดยวิธีการไหนก็ได้ แต่นักการศึกษาชาวออสเตรเลียเนี่ยคิมมิสเนี่ยได้บอกว่าตัว P เนี่ย นะ ตัว plan เนี่ย นะ ตัว plan ในที่นี้เนี่ยปรากฏว่ามันมี3 step 3ระยะ 1ต้องเริ่มจากการกำหนดปัญหา ผมยกตัวอย่าง เคสที่1เมื่อกี้นี้ การเขียนภาพ perspective เป็นวิชาเขียนแบบ ปรากฏว่ามีเด็ก10คนเนี่ยเขียนภาพ perspective ไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาของผมคือเด็กเขียนภาพ perspective ไม่ได้ ผมก็ไปวิเคราะห์ดูว่าการที่เด็กเขียนภาพ perspective ไม่ได้เนี่ย เด็กเนี่ยขาดการฝึก คือสอนทฤษฎีแล้วก็จบเลย แล้วก็ให้เด็กไปเขียนเองเลย เด็กขาดการฝึกในระหว่างการเรียนการเขียนภาพ perspective ถ้าเกิดเรารู้ว่าเด็กขาด การฝึกการเขียนภาพ perspective ผมก็มาออกแบบว่าเอ๊ะผมจะแก้ปัญหาโดยวิธีไหนดี ผมก็คิดว่างั้นผมพัฒนาชุดฝึกขึ้นมา หรือพัฒนาแบบฝึกขึ้นมา ว่าฝึกการเขียนภาพ perspective ฝึกครั้งที่1ทำยังไง ฝึกครั้งที่2ทำยังไง ฝึกครั้งที่3ทำยังไงนั้นตัวนวัตกรรมของผมคืออาจจะเป็นแบบฝึก อาจจะเป็นชุดฝึก มีเด็กคนหนึ่งตะไบไม่เป็นขาดทักษะในการตะไบ เพราะเด็กเนี่ยไม่รู้จักขั้นตอนของการตะไบ ผมก็ไปหาวิธีการแก้ปัญหามาคือทำเป็นใบงานหรือใบความรู้ ว่าขั้นตอนการตะไบเป็นอย่างไร นั้นตัวนวัตกรรมผมคือ ใบงานใบความรู้ นะ เด็กเรียนเรื่อง if clause ไม่ค่อยเข้าใจ ปรากฏว่าครูสอนไวไปขาดสื่อ นั้นครูก็สอนซ่อมเสริมโดยใช้เทคนิคการสอนแบบใหม่ แล้วก็มีสื่อประกอบการเรียนการสอน นะนั้นตัวนวัตกรรมเนี่ยมันแล้วแต่เราจะออกแบบ แต่อยากให้ประเมินตัวเองว่า พอเราคิดตัวนวัตกรรมมาแล้วเนี่ยเรามีความรู้ไหม มีทุนเดิมไหม เช่นบางคนบอกว่าแม้จะแก้ปัญหาได้ต้องทำ Web Based Instruction WBI ยังไม่รู้จักโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะทำตัวนี้ทำยังไงเลย ไปต่อรองกับหัวหน้าแผนกอีก ถ้าเกิดจะให้ทำวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยต้องส่งฉันไปอบรมการสร้างคอมพิวเตอร์ช่วยสอน บอกอย่างนี้ไม่ถูกต้อง แก้ปัญหาภายใต้บริบทของเรา ภายใต้ทุนที่เรามีอยู่ นะครับนั้นตัวนวัตกรรมตัวนี้คือคิดให้ดีๆนะครับแต่บางคนว่าเอ๊ะอาจารย์ถ้าเกิดผมจะเอาตรงนี้ไปใช้ล่ะเช่น เด็กเรียนเรื่อง if clause ไม่เป็น ผมจะใช้ตัวนวัตกรรมโดยใช้ PBL นั้นตัวนวัตกรรมคือวิธีการสอน หรือรูปแบบการสอนโดยใช้ PBL นั้นตัวนวัตกรรมคือเป็น PBL ไป เราก็มาวางแผนในการแก้ไขปัญหา ว่าไอ้ตัวนวัตกรรมตัวนี้เราจะวางแผนอย่างไร มันคงไม่ใช่สอนครั้งเดียวจบหรอกมันอาจจะสอนครั้งที่1สอนครั้งที่2สอนครั้งที่3ว่าจะสอนยังไงดี แสดงว่า ยังไม่ได้ทำมันแค่วางแผนนี่คือตัว P ต่อมาตัว A ตัว A นี่คือตัว Act Act นี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้เมื่อตอนขั้นที่1เนี่ย เราก็ดำเนินการตามแผน แต่ดำเนินการตามแผนนี้ให้ใช้เวลาสะดวก ระหว่างครูกับนักศึกษา เช่นอาจจะเป็นภาคกลางวันภาคตอนเย็น หรืออาจจะตอนท้ายชั่วโมง ถ้าเกิดเป็นเนื้อหาที่ผ่านไปแล้ว เราอยากจะแก้ปัญหาคือเอาเวลาสะดวก มันไม่เพราะเราจะไม่มีชั่วโมงซ่อมเสริมไม่มีอะไรละขึ้นอยู่กับเรานัดกับเด็ก เราก็ลงมือปฏิบัติ แต่การลงมือปฏิบัตินี้อาจจะไม่เป็นไปตามแผน เพราะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราก็พยายาม ลงมือตามแผนของเรา ขณะที่ลงมือปฏิบัติเนี่ย ขั้นต่อมาคือ observe แม้เราก็เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษวัดผล สังเกต แต่การสังเกตนี้คือการวัดผล ว่าเราจะเก็บ ข้อมูลหรือวัดผลอย่างไร เช่นเด็กเขียนภาพ perspective ไม่ได้เนี่ย เราจะเก็บข้อมูลหรือจะวัดผลอย่างไร เด็กตะไบไม่เป็นเนี่ยแล้วมีใบงานใบความรู้แล้วเนี่ย เราจะเก็บข้อมูลอย่างไร หรือจะวัดผลอย่างไร เด็กเรียนเรื่อง if clause ไม่เป็น เราใช้เทคนิคการสอนซ่อมเสริมประกอบสื่อเนี่ย เราจะเก็บข้อมูลอย่างไร เราพยายามใช้ข้อมูลเชิงคุณภาพให้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปทดสอบแหมอุตส่าห์สอนการเขียนภาพ perspective ชิ้นงานมันก็สามารถประเมินได้ ว่าเด็กเนี่ยมีการพัฒนาการขึ้นไหม ให้เด็กทำตะไบแล้วมันก็มีทักษะเพิ่มขึ้นไหม สังเกตพฤติกรรม ไม่จำเป็นต้องไปทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ อย่าไปเหมือนกับครูคนอื่นเขา เวลาครูคนอื่นทำผลงานทางวิชาการเนี่ย ขั้นที่1คืออะไรรู้ไหม Pre-test แล้วก็ แบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มเสร็จปั๊บแจกใบงานใบความรู้ ให้เด็กอ่านใบงานใบความรู้ แล้วก็สรุป สรุปเสร็จปั๊บ ครูซักถามเล็กน้อย แล้วก็ post test บอกอันนั้นเขากำลังทำผลงานทางวิชาการ ปล่อยเขาไป อันนี้เรากำลังทำวิจัยในชั้นเรียนเนี่ย บางทีมันไม่จำเป็นต้องมา pre-test ไม่จำเป็นต้องทดสอบ เราอาจจะเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพ นะครับ เช่นเด็กมาสายใช้สัญญาการเรียน ไม่เห็นต้องใช้ข้อสอบเลย เราก็สังเกตพฤติกรรมของเด็ก นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัววัดผล นั้นเดี๋ยววันนี้จะพูดเครื่องมือว่าใช้เครื่องมืออะไร เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อยากจะฝากเราว่า อย่าทำให้เป็นเรื่องยาก แล้ววิจัยในชั้นเรียนเนี่ยมันไม่ได้เกินความสามารถของคุณครู นะครับ แล้วเราพยายามจะบอกว่าเราจะเป็นครูมืออาชีพ นะ เพราะฉะนั้นนี่คือตัว O การวัดผล พอวัดผลเสร็จปั๊บเนี่ย เขาบอกว่า อยากให้มีการ reflect Reflect อันที่หนึ่งคืออะไร เช่นบางทีบางคนมาถามผมบอกว่าอาจารย์ปัญหาผมตัวนี้สาเหตุนี้ อาจารย์คิดว่าใช้ได้ไหมบอกเฮ้ยสาเหตุนี่ไม่น่าเป็นสาเหตุมั้ง แต่ว่าผม reflect สะท้อนไป พอสะท้อนไปปั๊บคุณก็ต้องไปคิดจะปรับปรุงดีไหม อาจารย์วัดวิจัยในชั้นเรียนครั้งนี้ผมใช้เครื่องมือตัวนี้เก็บข้อมูลได้ไหมบอกเฮ้ยใช้อันนี้ได้ไหมใช้แฟ้มสะสมงานได้ไหมใช้ข้อสอบได้ไหมเนี่ยผม reflect ไป reflect ไปพอ reflect ไปเนี่ยคุณก็ไป ทบทวนแล้วก็ปรับปรุง revise แต่การ reflect เนี่ยอาจจะ reflect ภายในแผนก ถ้าเกิด reflect ภายในแผนกก็แสดงว่ามีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แต่ถ้าเกิดพวก symposium ล่ะ เนี่ยช่วงนี้จะมี symposium งานวิจัยในชั้นเรียนของครุสภาประมาณเดือนหน้า เขาให้ผู้วิจัยเนี่ยมานำเสนอ แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงวุฒิคอยวิพากษ์ให้ข้อสังเกตข้อเสนอแนะ ไอ้การที่ผู้วิจัยผู้ทรงวุฒิวิพากษ์ให้ข้อสังเกตเนี่ยแสดงว่าเขากำลัง reflect ว่าถ้าเกิดทำครั้งต่อไปเนี่ยคุณน่าต้องระมัดระวังตรงไหนบ้าง เช่นเครื่องมือคุณไม่ได้หาคุณภาพอะไรแสดงว่าเราต้องมีความรู้แล้วว่าเครื่องมือเราน่าจะหาคุณภาพ เพราะฉะนั้นวงจรตัวนี้มันเป็นวงจรที่แบบทำเป็นวงจรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่เราเรียกว่า PAOR มันไม่ต่างจาก PDCA นะครับ เพราะฉะนั้น การทำวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยเพื่อจุดมุ่งหมายใด ก็คือเราต้องการพัฒนาผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงสุด คำว่าสูงสุดก็คือเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน นะเพราะฉะนั้นนี่คือทำไมต้องมาอบรม ทำไมถึงอยากให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน ก็คือเราอยากจะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน แต่อีกนัยยะหนึ่งก็คือมันเป็นตัวแฝงว่าเราต้องถูกประกันคุณภาพ อีกนัยยะหนึ่งเราพบว่าไอ้การทำวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยมันเป็นการพัฒนาคุณภาพ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ว่าเอ๊ะเราไม่ทำได้ไหม ไม่ทำคงไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่ง นะ